สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับประจำค่ำคืน วันพุธที่สองมกราคมกุมภาพันธ์ครับ ยังหลงเดือนอยู่นะครับโอเคเมื่อคืนดาวโจนส์เสียดายผมเมื่อคืนดาวโจนส์ผมตื่นมาพอดี มันค้างที่แปดหกศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วเมื่อคืนดาวโจนส์ดีดเป็นดีดเป็นกุ้งเลย สามดีดเมื่อคืนเนี่ยสามดีด โอ้โหดีดแต่ละพาตอนแรกมันค้างอยู่ปกติดาวโจนส์จะปิดประมาณตีสี่ห้านาทีแต่มันจะค้างประมาณตีสี่ครับ ผมก็ลองดูเออตีสี่สามนาทีดีดแล้วตีสี่สี่นาทีดีดอีก สรุปแล้วสามดีดหายหมดจ้อยเลยครับ ขออภัยแล้วกันลุ้นกันต่อค่ำคืนนี้ครับเดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับสไตล์ผมแล้วกันเนาะก็ชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับตอนนี้กำลังติดซีรีส์อยู่ครับ Teen Wolf ครับ ดูตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งตอนนี้เพิ่งถึงซีซั่นสี่มันมีซีซั่นหกแต่ละตอนมีสิบตอนมั่งยี่สิบตอนมั่งโหสารพัด <laughs> ครับใครสนใจก็ไปดู Netflix เอาเนาะ โอเควิเคราะห์คร่าวๆครับจากตัวเปิดแปดหนึ่งเก้าศูนย์ห้า แปดหนึ่งเก้าศูนย์ห้าใครสังเกตดูดีครับอันนี้เป็นกลุ่มเลขคี่ครับซึ่งขาดสามเจ็ดเจ็ดสามครับ สามเจ็ดเจ็ดสามและใครตามผมเรื่อยๆจะรู้แล้วครับว่าผมจะเกือบพูดเกือบทุกครั้งเอาไม่พูดทุกครั้งเลยหนึ่งเก้าสามเจ็ด เจ็ดสามหนึ่งเก้าเป็นเลขตามกันครับ นะและมันตรงกับเป็นกลุ่มเลขคี่พอดีครับสามเจ็ดเจ็ดสาม เปิดสิบแต้มอีก จะเป็นไปได้ไหมและที่อะไรที่ตระหนัก ที่สังเกตครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ล่างสามเก้า วันจันทร์ล่างสามเก้าใช่ไหม เมื่อวานนี้สามแปดเอ้ย อ่าสามเก้าเมื่อวานนี้สามแปดตลกไหมวันนี้อะไร สามเจ็ดไหมลดทีละหนึ่งแต้มครับอันนี้เป็นการคิดสไตล์ผมนะ เป็นไปได้ไหมอะไรตอนนี้มันชนกันมันชนกันที่หมดคือสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับ สิบแต้มก็ชนชนกับตัวเปิดคือสิบแต้มนะครับแล้วก็กลุ่มเลขคี่เจ็ดสามสามเจ็ด อ่านะครับแต่มันมีมันมีปัญหาคือตัวนี้มันจะลบหรือบวกเท่านั้นแหละนะครับ ตอนนี้ผมคิดอยู่มันอยู่ลบครับนะ ที่คิดอยู่มันอยู่ลบผมก็เลยชอบเจ็ดสามมากกว่าเขาครับเจ็ดสามผมไปดูตามตารางมาเจ็ดสามมันคู่กับ แปดเจ็ดสามเจ็ดอ่าครับมันตรงกับตารางแปดเจ็ดสามเจ็ดนะ อันนี้หนึ่งหกผมชอบส่วนตัวหนึ่งหก ศูนย์แปดครับอันนี้จับที่ลบนะครับจับที่ลบถ้าขึ้นบวกมันจะเป็นหนึ่งหกสามเจ็ด ตรงกับสามเจ็ดเจ็ดสามเลขเหลือพอดีครับ โดยดูดูสัญลักษณ์ดีๆนะครับหนึ่งจับที่ลบจับที่บวกผมบอกไว้ก่อนนะครับผมจับที่ลบจับที่บวกแต่เรื่องของเรื่องคือครับ จับไปจับมามันก็จะวนอยู่เลขของเลขที่วางวันนี้ทั้งหมดเนี่ย แล้วก็อีกคู่นึงในเมื่อเปิดสิบแต้มครับสี่หก สี่หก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  สี่หกเจ็ดแปดโอเคซ้ำกันแล้วเจ็ดแปดแปดเจ็ดซ้ำกันแล้วนะหนึ่งสามสามเจ็ดซ้ำมาแล้วหนึ่งหกหกหนึ่งซ้ำมาแล้ววันนี้ประมาณนี้ครับดูเหมือนเยอะพิมพ์เยอะมากมายครับไอ้สามแปดแปดสามเป็นตัวกันไปนะครับกันไป ยังยังมีอะไรกับสามแปดแปดสามอยู่ครับร้อย ร้อยนี่เนี่ยปัญหาครับจะเอาอะไรให้แตกสามตัวดี แบบโลภมากมโนมาก <laughs> อะไรดีร้อยแปดคงที่แปดสามสามแปด หนึ่งหกแปดแปดสามเจ็ดโอเคครับร้อยมัดแปดครับ นะดูมันเยอะครับแต่มันไม่เยอะนะครับหนึ่งหกสามกันแล้ว สามเจ็ดเป็นคู่ของมันวันนี้มีทั้งหมดกี่หางหนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก ใช่ปะวะ หกหางครับ ทั้งหมดหกหางจับไปจับมาก็หกหางอยู่ดีครับ ขารูดขาวิ่งลองไปจับดูเองแล้วกันว่ารูดวิ่งตัวอะไรดี <laughs> แต่ชอบสุดนะครับชอบสุดผมว่าหนึ่งหกบนหน้ามานะครับหนึ่งหกสำหรับขาลูดจัดหกไปแล้วกันนะขาลูดขาวิ่งจัดหกไปแล้วกันหกหน้ามีครับ ชอบสุดเลยอ่ะหนึ่งหกกับสามเจ็ดผมเลยจับคู่เอาครับลองไปจับคู่เอาลองไปจับคู่ได้คู่ได้คู่อย่างที่ผมตามตารางไอ้ได้คู่ตามตารางอย่างที่ผมลงมาแล้วกันเนาะครับทุกอย่างเป็นการคำนวณจากสถิติครับจะชอบหรือไม่ชอบจะตามไม่ตามสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านครับและไอ้ทูที่ไม่ชอบไม่ต้องทะลึ่งเข้ามาดูไม่ต้องเสือกเข้ามาดูครับถ้าไม่ชอบนะ นะครับใครชอบ กดติดตามไว้นะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับราตรีสวัสดิ์ครับ